สวัสดีครับวันนี้วันที่สี่เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหรือสองศูนย์สองสามนะครับวันนี้มาติด กล้องติดรถยนต์นะครับกล้องหน้ากล้องหลังให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น โตโยต้านะครับตัวใหม่นะครับปีสองศูนย์สองสามนะครับ ไม่รับ นี้ติด ไว้ข้างล่างนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับเสียบกุญแจนะครับ ตัวนี้ผมต่อเราเข้าระบบเครื่องยนต์นะครับเข้าระบบไฟของรถนะครับไม่ได้เสียบต่อที่เขี่ยบุหรี่แบบนี้นะครับปกติจะเป็นสายระนงระนางลงมาแบบ มาเสียบที่เขี่ยบุหรี่นะครับเกะกะนะครับอันนี้คือช่างติดตั้งเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ จะมีแค่สายโยงขึ้นหลังคาแล้วก็ไม่เห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เปิดสวิตช์กุญแจนะครับหนึ่งขั้นตอน อ่าพอเริ่มสตาร์ทรถมันก็จะ เริ่ม บันทึกนะครับ นี่ครับตัวสีแดงนี่ก็คือบันทึกแล้วนะครับเริ่มบันทึกตัวนี้ชัดมากเลยครับนู่นครับอันนี้กล้องหลังนะครับอันนี้กล้องหน้า กลางคืนนี้มองมองเห็นชัดชัดแจ๋วเลยสายตาคนมองไม่เห็นแต่ว่ากล้องนี้มองเห็นหน้าคนชัดเลยครับกลางคืน อ่าลองเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ นี่นะครับเกียร์ถอยนะครับอันนี้คือกล้องหลังนะครับชัดมากตอนนี้ก็คือหกโมงกว่านะครับ สลึมสลือหน่อยนึง แต่กล้องก็ยังชัดอยู่นะครับ อันนี้ปลดเกียร์ถอยแล้วนะครับก็จะกลับมาเป็นกล้องหน้ากับกล้องหลังปกตินะครับ โอเคขอบคุณมากครับ